มาตัดนะ
เอออีเสือไม่เชื่อซะแล้วเนี่ย
ฉันก็โดนด้วยนะ
เดี๋ยวกัน
ต้อยนะ
โดนผีหลอกเลย
โอ้ฉันละ
ไม่เอาอย่าเรียกเนี่ยชอบเรียกเลอะเทอะ หาดู ในตู้เย็นน่ะไม่รอดอ่ะเดี๋ยวกัน สวัสดีทุกๆคน วันนี้ เพื่อนมาซ่อมผม มาไอ้นี่ เราต่อผมให้หนานะคะ ผมค่อนข้างจะบาง บางเราก็จะต่อให้ เอาทีละอันสิคะคุณนายขาหลายช่อก็ปุ่มใหญ่เกิน นี่ผมบางก็มาต่อให้หนานะไม่ได้ต่อทั้งหัว ต่อเป็นชั้นกัน นี่ก็ชอบต่อกาวแกะได้หลุดได้นะ แท้กีบ ค่าแรงก็ชั้นละร้อยค่ะ ไม่แพงกับผมเอง นี่เราก็ต่อ คนที่ยังต่อนั่นเนาะ เราก็เอากาวไอซิลิโคนนั่นติด แล้วก็มือไปแต้มน้ำหน่อย แล้วก็มาบี้เนาะ มันจะได้ไม่เป็นไอ้นี่ มันจะได้ไม่เป็น เป็นขุยๆมา ผมน้อยเส้นเล็ก ก็สวยได้มาต่อให้เยอะได้ แล้วก็วางเสร็จแล้วก็ยิงกาวยิงให้ทั่วร่อง พอด้านเสร็จแล้วเราก็ แต้มน้ำเหมือนเดิมแล้วก็บี้ให้มันเข้ากันเนาะ ถ้ามันมีขุยๆเราก็ตัดออก นุชต่อได้เปล่า
ต่อ
ต่อข้างบน ต่อให้หนากันนะ ผมบางกันมาตรงนี้สิคะ
เรื่องการคิ้วด้วย
โอเค
เรื่องคิ้ว
วันนี้งานเบาๆ
อยากจะตัดนั่งด้วย
ทำเล็บด้วย
ทำดิ
ได้
เอเซอร์จะไปทางนู้น
ไปกันเป็นเพื่อนเสือเหรอ
ก็คือไปปั้นกระมูดจะด่าว่าเงินเช้าเดี๋ยวถ้าไม่มีคนมันก็จะเบิกเลย ฉันอยากไปค้าจะทำไปล่างมัน
อืม มา ผมบางก็ต่อให้หนาได้เนาะ สมัยนี้ทันสมัยไม่เหมือนสมัยก่อน ทำไร่ผักก็ดีเนาะ ขัดจมูก ไปอยู่กลางนามันก็ไม่ร้อนตรงนี้ เพราะพอเหงื่อออกแล้วมันก็เย็นใช่ป่ะ ใส่เสื้อหนาๆนิดนึง
แดดร้อนแต่ลมมันพัด
ลมมันพัดแต่ในบ้านอดอู้มากกว่าอย่างนี้ก็ทำงี้นะให้มันเงาเงา
นอกบ้านมันร้อนปุ๊บปุ๊บ
เอาน้ำแต้มนะ ผมเขาไม่หนา รุ่นเท่าไหร่ห้าสองก็ยังซ่าอยู่ซิ่ง อยากสวยไม่อยากแก่ค่ะเหมือนช่างช่างห้าห้าก็ไม่ยอมแก่ค่ะ ยังไงก็ต้องเปรี้ยวไว้ก่อนกระชักไว ใช้น้ำแต้มแล้วมันจะนี่เนาะ มันจะเงาแล้วสวย
เดี๋ยวก็ให้จัดงานมาจะนะ
อะไรวะ
เรื่องพระให้แม่ฉัน
เออ
เดี๋ยวให้ให้สิ้นเดือนนี้มันเลิกไอ้เคอร์ฟิวก่อน
ใช่ ต่อผมก็ต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อน อันนี้ผมเขาบางเป็น เป็นซิลิโคนก็ไม่นี่ไม่ค่อยติดกันหรอก ถ้าเกิดว่าผมหนามันจะติดกันเป็นก้อนเวลาเราสระเราก็ต้องดึงเนาะ แล้วต่อให้มันหนามันก็สวยค่ะ นี่ก็ใส่สีนี้จะไปให้กันไปก็ได้ตัวนี้เอาป่ะ ไม่เหลือ
ใต้ตัวเล็กๆมันอึดอัด
ใส่สบายยานาใส่แล้วอวบเพราะว่ามันเป็นสูงสูงเพราะยานาเป็นคนสะโพกสูง ไปตัดอะไรนะอ้อย
ตัดอ้อย
ตัดตัดลำอ้อยตัดไง
ยี่แปดนะตัดที่อ้อย
ตัดจะแบบไหนวะ
อ้อยคงอ้อยพันธุ์
อ๋อ
ที่โครงการนี้
ที่ อ๋อ อันนี้เราจะต่อไม่ถึงข้างหน้าเพราะว่าต่อข้างหน้าเกินเขาก็ จะหวีลำบาก อันนี้เราติดเส้นสองเส้นเราก็ตัดนะ อันนี้เราก็จะมาเอาอีกข้างนะคะ
มันอยู่หลังหัวนะ
อืม กำลังถือ
อืมเดี๋ยวพี่จะนอนไปหลับไปนี่
โหรุ่นเราอ่ะพอกินข้าวอิ่มมันก็จะง่วง
อืม อืม
รุ่นเขาเรียกอะไรรุ่นพักผ่อนรุ่นทนุถนอมรุ่นเนี้ยห้าสิบฝ่าเนี่ย
นายยาหมดยัง
ยาอะไรหนู
ที่สร้างมา
จะหมดอยู่แล้ว
ได้แล้วคน โลไปแพงเหรอ
กินเออถ้าสั่งเฮ้ยสั่งใหม่ได้สามคนสามคนมัน สี่สี่อันนะมั้ง
วันนั้นมาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกี่ร้อย
วันนั้นมันสี่ร้อยไง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
สี่ร้อยใช่ไหมคนละสองร้อยแต่ก็ขายคนละไปแพงละร้อยหนึ่งตั้งไม่ดิ
เออ เออ เดี๋ยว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 ก่อน
จะตั้งไม่นะ
โอเค
คนรู้เขาอยากลดความอ้วน เขาบอกเอาไปลองกินนะแพงละร้อยนะต้องแพงสองร้อยว่า
เออ อันนี้มันมีช่วงลดเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวโปร
เออ
อีตอนนั้นมันต้อง สองซื้อหนึ่งแถมหนึ่งต้องสี่ร้อยเก้าสิบเห็นป่ะงวดก่อนที่เราซื้อกันอ่ะ
สี่ร้อย
เออเดี๋ยวดูงวดนี้ ถ้าเอาเหมือนเดิมนี่ก็ได้จ้ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูช่วงนั้นเยอะ เดี๋ยววันเกิดยานาก็มิถุนาสามสิบ
ครบเท่าไหร่ ห้าสิบเท่าไหร่
ห้าสิบห้าเป๊ะ
ห้าสิบห้า
ย่างห้าสิบหก
เดือนหน้า
ต้องแทงหวยเลยห้าห้า
ห้าสิบห้าเต็ม
ห้าห้าเลขสวยนะ
เมื่อวานนะออกเลย เจ็ดห้า
คนเราอายุเนี่ยแป๊บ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  แป๊บแป๊บเดี๋ยวนี้
ฉันเนี่ยจะห้าสิบแล้วสี่สิบเก้า
ก็ถึงว่า
ฉันก็ฉันแก้มันสามปี
เสื้อห้าสิบต้องเอาช่วยก็ห้าสิบสามเลย
อืม
ไอ้จอดก็ห้าสิบห้าใช่ไหม
ก็ดีแล้วมาอยู่กันรวมๆกัน
นะจอดก็ห้าสิบห้า
ไอ้นี่แม่พ่อจะได้ชื่นใจลูกมาอยู่รวมกันหมดเนาะ
มันปีเดียวกันเจ้าหนาไอ้จอด
ไผ่จุ้ยอ่ะ
ไอ้จอดนะ
เออจอนปีเดียวก็จะนาแกน
ไอ้เส้นรุ่นเก้าอะ
แกเดือนกันเฉยๆ
มันก็สิบมีนา
มาเดี๋ยวมา จับเร็วๆโอ้โหลีลาจริงๆแล้วแม่คุณขา
ง่วงนอน
บอกให้นอนหัวค่ำ
อย่าลืมเที่ยงคืน
นอนดึกแล้วก็นั่นก็งวงเงีย
เมื่อคืนนอนก็เกือบตีหนึ่งอะ
คุยกันไง
เออ มันให้จะเปิดตัวทัศน์แล้วมันก็หลับ
ที่จริงเวลามาอยู่จริงๆก็ไอเนี่ย บ้านพ่อเยอะแยะ
อยู่บ้านพ่อมันอ่ะ
อืม ทำกินเราก็ให้พ่อเรากินดีกว่าอีกให้คนอื่นกิน
ร้อน ร้อนร้อนร้อน
ไปเลี้ยงคนอื่น อยู่ไป อยู่ไปอยู่ไปก็ตีกว่าได้กว่ากับ แผ่นไม้อัดตีก็ได้เนี่ย
หรือว่าปานโม
อืม เดี๋ยวก็ใจอ่อน วันเรา
มันจะกลับมางวดที่แล้วแล้วมันติดขาปุ้ยนี่
ไม่ใช่ทีนี้ว่าถ้าเขาเขาโอเคเราก็โอเคถ้าเขาไม่โอเคเราก็ต้องป๊อปหยุดอ่ะใช่ปะล่ะเหนื่อยไปทำเลี้ยงชาวบ้านเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เราดีกว่า
เสื้อเสื้อ เสื้อเดี๋ยวมันก็เข้า
ไม่กล้า
ไม่ต้องมากับกระด้าไม่ว่าแล้วเขาก็จะลอกให้มันกลับ
เออเดี๋ยวเขาไปหลอกไปหลอก
เขาก็จะเอาเงินเข้ากู
เออ
ไม่มีให้หรอก
เห็นนะ อันนี้เราก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เขาแซมแค่สองชั้นเนาะ แล้วเราก็ยิงกาวให้มันนั่น
อีกน้อยอย่างเงี้ย
เยอะเหมือนกันไม่ใช่น้อยมองมากินตา
ก็ ก็จอดไปไม่เห็นเลย
เจ็บมือเหมือนจะเป็นเนี่ยตอนที่เราหนีบผมอะ
อืม
เป็นหนีตาปลาไปเลย ปิดเลยนุชไม่ได้ดู
ดู
เหรอได้ไหม เออข้างนอกก็มีอีก ข้างนอกรั้ว หากินง่ายๆมะระก็มีติดบ้าน
น้องหมาไป น้องหมา
ตอนนี้หน้าสด
น้องหมาไปบ้านต้องคืนโหว่าน้องหมา มีมีลูกโอ้โหค่าเทอม ค่าเทอมมาอามันให้หกพัน แต่งวดนี้ถ้าเขาให้ก็เอาถ้าฉันมาอยู่นี้แล้วนะ
ดูมึงก็ช่วย
อา อามันเคยรับปากไว้แล้ว
ถ้ามึงอยู่ที่มึงก็ไม่ต้องมีภาระเยอะขนาดนั้นใช่ไหม
ฉันไปไล่
ทำกินไป
ฉันไปไล่ภาคก็สบายเลย
สบายแล้วไม่ต้องเป็นอะไร
เบื่อฉันเหนื่อย
โอ้มันมีอายุมันก็ท้อคนเราทำงานอะ
อืม ฉันมาไล่ภาคโอ้โหคนนั่งกินกันสบายกลับไป นั่งคุยกันเนาะ เมื่อวานก็
มันต้องมานั่งเครียดหา
ใช่ แล้วเมื่อวานก็หมูสามชั้นมะเขือแตงร้อยแปดสิบมาควบซื้อไปนะ
น่ะ เนี่ยเม็ดมันไปว่านมันก็ขึ้น
เออขึ้นโอ้โหเนี่ยเห็นว่าน่ากิน
อ่อนอ่อน
เออก็ไม่ใหม่เนี่ยเก็บกินได้สบายหลังบ้านก็เพียบ
ฉันก็กินได้
ยอดเขาก็ลกกินเป็นป่ะ
อืม
เขาก็รู้เขากินแล้วเลย
หลังบ้านน่ะเต็มไปเก็บสิ
มันขึ้นเองนะมั้ง
เออมันขึ้นเอง
ตรงไหน
อันหลังบ้านเนี่ยตรงเนี้ยเดินไปลงรถอ่ะ
อย่างไม่รู้จักหรอกต้องท่านถึงรู้
เขาก็รู้คนนั้นไม่รู้ ที่น้องหินก็มีเสื้อ
แต่ที่เนี่ยเยอะ
ไปดูนั่งก็
ที่หลังบ้านยายนาเนี่ย
ฉันนั่งประกาศก็ไปเก็บ
ขึ้นไปชอบ
โหต้มลวกกระจิ้มน้ำพริกนะสุดยอด
เออเขาก็รู้เขาลอง
อย่างนี้นะนะ
อันนี้เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะ
เป็นนาเป็นนาต้องไอ้นี้
นะ
ลวกแล้วก็น้ำน้ำมันนะ
โอ้โอ้โอ้
น้ำพริกสดจะอร่อย
อืม
โอ้ฉันนี่กอบขึ้นชอบ
นะคะ
อยู่นี่มันช่วยช่วย
ยุ้ยสวยยุ้ยจีรนันท์โคตรสวย
มันนี้มันอยู่สระบุรีนะ
เขาไปซื้อที่อยู่นั่นกลัวน้ำท่วมไง พอน้ำท่วมที่นี่จนเข็ด
ที่เมืองกาญไง
ที่กรุงเทพ เมืองกาญในบ้านไทยบ้านตัว
ร้านโคตร อันนี้ก็อันแล้วก็มันเล็ก
อันนี้จะเสร็จแล้วนะคะ
นะ
นะ เอาหมดเลย
เล็กมันรวมกันเลย เออยุ้ยเดี๋ยวคืนนี้ไง อะไรนะไอ้ตะวันออบดาวคืนนี้ไอ้ซีไอ้
ตะวันอาบดาว
ไอ้อะไรนะ ไอ้ดาละค้างขายจริงๆพระเอกอะ
ใกล้อวสานแล้ว
อืม
แต่ก็มันดีหนัง
แต่ฉันไม่ชอบนางเอกว่ะนางเอกมันนิ่มว่ะ
นางเอกมันซีดไง
อืมมันนิ่มนิ่มว่ะ
อืม
แม่มันซีดเกินนี่
ก็จืดคนขาวแต่ยุ้ยสวยมากผม
อืม ดูแล้วนิ่มปั๊บอย่างนี้ เต็มตัวโอ้ เต็มตัวซีดเกินหรือว่าบีมันตายหรือเปล่าไม่รู้ มันลองยากันนี่ทุกคนใช้
อันนี้เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ยชั้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาหนีบแล้วมาดูกันใหม่ ก่อน
อืม
อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เอาหวีมาหวีสินุช
เรื่องไม่ต้องไปหรอก
น้องไปแป๊บเดียว
นุชนุชเอาหวีมาหวีหน่อยดินุช
ข้าไปเองก็ได้ไปแย่เฉยๆแล้วก็กลับ
นุชส่งหวีให้เจ๊หน่อย
เออเออก็ข้าไปเย่
จะได้ยิงไงของไอ้นุชเลยเอาหวีที่ลูกเอาหวีแปรงอะ
ไม่ โอ้ยามมันตัดแล้วจะได้ไหม
เออ เออ
ถ้าไม่มีคนมึงก็เบิกเลย
เขียนไม่เป็น
หวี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 
เรียกเขาเรียกให้
หวีแปรงแปรงขาวๆอะ
อะไรอะเนี่ย ตัวเล็ก
เรียกเขาเรียก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ต้องคือเบ้หมด
เออกูไปแยกกราบไม่เบิก
เออ
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออสวยอะสวย
อืม
นี่อะไร ต้องอะไรทิ้งได้ป่ะ
อืม
ที่ไป
ทิ้งไปเลย อันนี้เสร็จแล้วนะคะต่อเสร็จแล้วก็สวยค่ะสลวยค่ะต่อให้หนานะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
นั่งก็ต้องลงแล้วนะ
บ๊ายบาย
ห้องอีดำเลยต้อง
สวัสดีค่ะสวยแล้วค่ะ
นะห้องอีดำมันต้องลงเยอะ
มันต้องลง
บ๊ายบายดำลงหลายรอบแล้ว